สวัสดีค่ะ หมายเลข ยี่สิบหก มิลนานินแสนเทพน้องไฟเตอร์ค่ะ เกิดที่จังหวัดเชียงรายค่ะ คุณแม่ประกอบอาชีพอาร้านเสริมสวยค่ะ คุณพ่อรับจ้างทั่วไป ความฝันตอนที่หนูอยากเรียนจบนะคะ หนูอยากเป็น Miss Tiffany's Universe ไงค่ะ รูปนี้คือความฝันครั้งแรกได้ขึ้นเวที Miss Tiffany's Universe ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ก็คือดีใจมากเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย แล้วก็ได้รับตำแหน่ง Best Costume ค่ะ ชุดราตรียอดเยี่ยม แล้วก็จากประสบการณ์ที่หนูได้รับเนี่ยคือปี สองพันสิบสี่ เนี่ยอาจจะมีข้อบกพร่อง แต่หนูเอาข้อบกพร่องตรงนั้นอะเอามาแก้ไขในปีนี้ หนูคิดว่าตรงนี้หนูจะได้เปรียบกว่าคนอื่นค่ะ อย่างแรกคือประสบการณ์ค่ะทำให้เรารู้ว่าการอยู่ในสังคม ถึงแม้ว่าในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นคู่แข่งกัน แต่เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ ล้มต้องลุกค่ะ